ไปครับ โอ้ย โคตรน่ากลัวครับ
72 ครับ ตอนนี้ผมก็ต่อแบตตะกั่วทั้งหมด 6 ลูกนะครับ ก็เป็น 72 โวลต์ ต่อเข้ากับกล่อง 7280 นะครับ เรามาดูวิธีการต่อกันนะครับ เริ่มจากปลั๊กตัวนี้นะครับ ตอนแรกผมก็ไม่กล้าเสียบนะครับ เพราะว่ามันเสียบได้ทั้ง2ด้านครับ ผมก็เลยไม่มั่นใจนะครับ ก็เลยสอบถามทางร้าน ทางร้านก็ส่งภาพมาให้ดูนะครับ ว่าจะต้องเสียบด้านไหน ปรากฏว่าผมเสียบเข้าไปแล้วต่อสายทั้งหมดแล้วนะครับ มันเงียบสนิทเลยครับ ไม่มีไฟแดงๆขึ้นนะครับ กล่องไม่มีอาการตอบสนองใดๆเลยนะครับ คราวนี้ผมก็เลยเลือกที่จะกลับปลั๊กมาเป็นด้านนี้นะครับ ด้านนี้คือด้านที่ถูกต้องนะครับ ก็สังเกตง่ายๆครับ หันคำว่า 7280 มาหาเรานะครับ เส้นสีเหลืองก็จะอยู่ด้านขวามือนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะมีพวกเส้นสีส้มสีแดงสีเขียวสีขาวนะครับ อันนี้คือด้านที่ถูกต้องนะครับ ส่วนปลั๊กตัวเล็กก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้เป็น Hall sensor ก็ถ้าเราเสียบไม่ถูกนะครับ มันก็จะไม่ลงล็อกครับ แล้วก็มาที่สายมอเตอร์นะครับ สายมอเตอร์ของ 72 โวลต์ 800 วัตต์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีสีมาให้ครับ สีเหลืองเขียวน้ำเงินนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมต่อสลับอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเราต่อตรงมันกลายเป็นถอยหลังครับ ส่วนสายเส้นสีแดงนี่ก็คือไฟบวกนะครับ อันนี้ไฟลบนะครับ แล้วก็ตอนแรกที่ผมต่อกล่องตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ มอเตอร์ก็ไม่ทำงานนะครับ มีไฟกระพริบแดงๆบ้างนะครับ ผมก็เลยต้องมาทำการสลับสายที่ Hall sensor นะครับ แล้วก็ตอนที่สลับไปสลับมานะครับ ก็จะมีอาการมอเตอร์กระตุกบ้าง ดังคืดบ้าง หรือว่ามอเตอร์เงียบบ้างนะครับก็ต้องไล่ๆดูนะครับ เพราะว่าแต่ละล้อหรือแต่ละกล่องก็อาจจะทำงานไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะต่อสีตรงแล้วทำงานได้ปกตินะครับ แต่ของผมต้องมาสลับครับ แล้วก็ต้องมาไล่3เส้นนี้กลับไปกลับมานะครับ ส่วนสายที่จำเป็นนะครับ ก็จะมีสายเส้นนี้ครับ สายเส้นสีแดงนะครับ อันนี้เป็นสายสวิตช์นะครับ ที่เราต้องนำไฟจากสวิตช์มาเข้าที่เส้นนี้นะครับ ก็สายคันเร่ง สายคันเร่งก็คล้ายๆกับทั่วไปครับ ดำเขียวแดงนะครับ เส้นนี้ครับดำเขียวแดง ส่วนสายเกียร์นะครับ สายเกียร์ของกล่องตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กแดงๆแบบนี้ครับ ซึ่งจะมีสีเหลืองดำน้ำเงินนะครับ นอกนั้นก็เป็นสายทั่วไปนะครับ สายรีโมท สาย low brake high brake นะครับ ก็การต่อก็เหมือนกับกล่องทั่วไปเลยครับ ตอนนี้ผมก็ต่อสาย Hall sensor สลับไปสลับมาจนถูกต้องแล้วนะครับ มอเตอร์ก็ทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองบิดกุญแจดูนะครับ เดี๋ยวบิดคันเร่งให้ดูครับ นี่เกียร์1นะครับ ลองเกียร์3ดูครับ เรามาลองดูความหนาของล้อกันนะครับอันนี้เป็นล้อเดิมๆนะครับอันนี้เป็นล้อ72โวลต์800วัตต์ ดูนะครับความหนาครับ ต่างกันอยู่นะครับ คนขายบอกว่าใส่ยางเดิมได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับมีขอบในอยู่ที่ประมาณ 4.6 เซนนะครับอันนี้4เซนครับ ในถึงในนะครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกล่องควบคุมก็จะเป็นรุ่น 7280 นะครับอันนี้ผมก็ยึดเอาง่ายๆเลยครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับเป็นแบตตะกั่วทั้งหมด6ลูก72โวลต์อันนี้ก็เป็นล้อที่เปลี่ยนใหม่นะครับ72โวลต์800วัตต์นะครับล้อเดิมๆนี่จะ48โวลต์350วัตต์นะครับ ส่วนยางนะครับผมก็นำยางเดิมนะครับจากล้อเดิมนะครับมาใส่กับล้อตัวนี้นะครับถ้าใส่ยางสัก 2.75 ได้จะดีเลยนะครับยางเดิมก็จะเป็น 2.50 นะครับแต่ก็ใส่กันได้ครับจะดูเล็กไปนิดนึงนะครับ ส่วนล้อหน้านะครับก็เป็นล้อเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็ระบบเบรกนะครับ ระบบเบรกหลังก็จะเป็นแบบดัมเบรกนะครับมีขนาดใหญ่ขึ้นเบรกได้ดีขึ้นกว่าล้อเดิมนะครับเราก็จะต้องเปลี่ยนสายเบรกด้วยครับเพราะว่าสายเบรกเดิมมันเป็นคนละตัวกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับว่าหลังจากเปลี่ยนกล่องเพิ่มแบตแล้วก็เปลี่ยนล้อนะครับจะทำความเร็วได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับไปครับ ตอนนี้อยู่ที่เกียร์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอวอร์มก่อนนะครับ ตอนนี้อัตราเร่งพุ่งสุดๆครับ เกียร์หนึ่งนะครับขึ้นไป40แล้วบิดแป๊บเดียว เกียร์3แล้วนะครับ ครับ โอ้โห ดึงมากครับ ดึงสุดๆเลย โห ผมต้องบิดไปปล่อยนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะรถโล่งๆก่อนครับ โอ้ อัตรากระชากมันมาก แต่มีอาการแกว่งๆนะครับ เพราะว่าจักรยานไฟฟ้า ล้อเล็กครับหน้ายางเล็กไม่ค่อยจะเกาะหน้ายางแค่ 2.5 นิ้วนะครับ ผมจะไปด้านซ้ายที่รถโล่งๆหน่อยครับ โอ้ เผลอบิดนี่เป็นพุ่งครับ โอ้ดึงดีจังโอ้ ผมรอรถหลังโล่งๆก่อนครับ เผื่อบางทีเราผิดพลาดอะไรไปจะได้ไม่มีใครมาซ้ำนะครับ นี่ก็เป็นการทดลองครั้งแรกครับ ไม่รู้ว่าช่วงล่างจะเป็นยังไง หวาดเสียวครับ พูดตรงๆกับจักรยานไฟฟ้าครับ 40-50 ก็หวาดเสียวแล้วครับ หลังโล่งครับ โอ้ เผลอเบ็ดนิดหนึ่ง หลังเอียงเลยครับ ไม่ใช่หลังเอียงแต่หลังเอ็น อัดแล้วนะครับ50 กว่าแล้วครับ โอ้60แล้ว นี่แบตตะกัวนะครับ โอ้ ผมยังไม่กล้าอัดสุดเลยครับ ด้านหลังมีรถมีอุปสรรค กลัวล้มไป โดนซ้ำนะครับเดี๋ยวต้องรอหน้าหลังโล่งๆหน้าโล่งนะครับหลังก็โล่งแล้ว เดี๋ยวครับ โอเคเตรียมตัว จัดไปครับ ปื๊ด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 โอ้ย ปื๊ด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 60 กว่าแล้วครับ โคตรน่ากลัวครับพี่น้อง โอ้ย พอกันครับ ว่า มันน่ากลัวมาก ไม่รู้ที่เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ ขอจอดดูกันครับ69 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อีกนิดนึงถ้าผมบิดอีกนิดนึงก็70แล้วนะครับ อันนี้เป็นแค่แบตตะกั่ว6 ลูก72 โวลต์นะครับ อัตราเร่งนี่สุดยอด ถ้าเป็นลิเธียมก็น่าจะพุ่งกว่านี้พอสมควรเลยครับ โอ้ยบิดมันจริงๆครับ ไม่น่าเชื่อว่า มอเตอร์ขนาดนี้นะครับแค่800 วัตต์ อัตราเร่งนี่ พุ่งมากๆครับ แต่รถคันนี้ก็ค่อนข้างจะเบานะครับ ก็เลยทำให้ ค่อนข้างจะพุ่งหน่อยไม่เหมือนคัน V3 รู้สึกจะหนักกว่านะครับน่าจะหนักกว่าเป็น10 กิโลเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองอีกทีดีไหม นะอยากได้เลข7นะ น่ากลัว <laughs> ฟิลนี่น่ากลัวมาก ไม่เหมือนมอไซค์นะครับ มอไซค์ 60-70 นี่ชิวๆ ถนนก็เปียก ฝนตกนี่ผมมาวิ่งแต่เช้าเลยครับ เพราะว่าถ้าอีกสายๆนะครับเดี๋ยวฝนตกอีก ไม่ได้ขี่อีกจริงๆตั้งใจขี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แต่ตกทั้งวันเลย ถนนจะเปียกลื่นๆผมก็ไม่เอาด้วยแล้วครับ โอ้ย เผลอบิดพุ่งเลยครับ เผลอไม่ได้ เรายังไม่ชินกับคันเร่งอันนี้ครับ มันพุ่งพุ่งมากๆครับพุ่งแบบ ตอนนี้มันพุ่งเกินมอเตอร์ไซค์เว็บร้อยไปแล้วครับ โอ้ย โอเค เราจะไปลองอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะรอจังหวะที่รถโล่งๆนะครับ หลังโล่งๆด้วย ไม่ใช่หน้าโล่งอย่างเดียวหลังต้องโล่งนะครับ เพราะถ้าไม่โล่งนี่ มีสิทธิ์โดนซ้ำได้นะครับ ซ้ำนี่ถึงตายนะครับ ตอนนี้ความเร็วระดับนี้จะไปลองในซอยก็ไม่ได้เพราะว่าในซอยค่อนข้างจะมีทั้งคนทั้งเด็กนะครับทั้งจักรยานมอเตอร์ไซค์นะครับอาจจะตัดหน้าได้หรืออาจจะเป็น สุนัขนะครับ ในซอยผมก็ไม่กล้าขี่เร็วๆครับ เพราะว่ามันเบรกไม่ทันนะครับ จะหักหลบไม่ทันเอา ไปครับ เลนนี้โล่งนะ ค่อยๆบิดนะครับ ถ้าบิดสุดๆนี่กระชากเลยครับกระชาก ตอนนี้มันเลยคำว่าจักรยานไฟฟ้าไปแล้วครับ แถมจะแซงมอไซค์ด้วยครับ อัดเต็มที่แล้วนะ ไปครับ เลนซ้ายโล่งครับ ซ้ายโล่งครับ ไปแล้วหลังโล่งด้วยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหมันดีดพุ่งดีจัง โอ้ย โอ้ น้อง โคตรน่ากลัว โอ้ย โคตรน่ากลัวครับ ตรงนี้สุดแล้วนะครับสุดแล้ว โอ้ยผมผ่อนแล้วอ่ะ เพราะข้างหน้ามันถึงทางแล้วครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นสะพาน ผมว่าสุดแล้วนะ มันได้อีกนิดนึงนะแต่พอแล้ว เอาแค่พอทดสอบดูว่ามันได้เกิน70หรือเปล่านะครับ ผมแทบไม่มอง GPS เลยนะครับ แต่เห็นแวบๆว่าเกินแล้ว เกินแล้ว พอแล้วแมวแล้ว มันดิ้นเลยครับ โอ้ย หวาดเสียว ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายนะครับเนี่ย อ้าย มันครับมัน ไม่รู้ว่าเรียกว่ามันหรือมันน่ากลัว โอ้ย พอครับพอแค่นี้ก่อน ขอดูนะครับว่าได้เท่าไหร่โอ้โห72ครับ72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ดูครับ โอ้ย ถ้าลิเธียมได้80นะครับอันนี้ก็ใกล้เคียงนะครับแบตตะกั่ว ไม่คิดว่าจะทำได้ขนาดนี้นะครับ ผมคิดว่า60ก็เก่งแล้วครับโอ้โห ไหวแล้วครับพอละ มันอาจได้อีกนะครับแต่ผมว่าพอแล้ว GPS มาแล้ว1 2 3โอ้ โอ้ย พอแล้วครับ นี่ผมบิดยังไม่สุดนะครับ มันดึงมากๆครับโคตรดึงเลย <laughs> เอาอีกแล้วขี่ล้อเดียวมาก็เห่า ไป คราวนี้เรามาขี่มันๆในซอยนะครับเอาแบบนี่นะครับเราเห็นว่าข้างหน้าโล่งก็บิดไปไม่เป็นไรหรอก โอ้ แต่ถ้ามันมีบ้านคนอะไรเงี้ยครับก็อย่าไปบิดเลย เดี๋ยวพานจะเบรกไม่ทันนะครับ สำหรับความแรงระดับนี้นะครับผมว่ามัน เกินใช้งานสำหรับในซอยแล้วครับ มันเหมือนขี่เอามันนะครับ ขี่เอาเปลืองแบตเล่นๆนะครับ ส่วนบนถนนใหญ่มัน ก็ยังไม่พอเท่ามอไซค์นะครับ แล้วก็จะอันตรายกว่าครับมันก็จะได้แบบ 60-70 แบบ หวาดเสียวหวาดเสียวครับดิ้นดิ้นแกว่งแกว่ง นะครับถ้าเจอหลุมเจอ อุปสรรคอะไรผมว่าก็อันตรายนะครับมันจะเทียบกับมอไซค์ก็ ลำบาก แล้วก็มอไซค์เขาวิ่งกัน80 100 คันนี้ไปก็ มันก็อาจจะเป็นภาระเขาครับแล้วก็รถยนต์ก็วิ่งกันเร็วๆนะครับมันก็ยังไงก็ไม่ค่อยจะเหมาะกับ ถนนใหญ่อยู่ดีครับ นะครับผมว่าก็เหมาะกับขี่เอามันนะครับ ขี่เอามันเฉยๆ ตอนนี้เบรกหลังก็ยังเป็นน้ำเบรกอยู่นะครับแต่ว่า ดีกว่าล้อเดิมๆนะครับเบรกดีกว่าล้อเดิมๆพอสมควรเพราะว่าผ้าเบรกใหญ่กว่านะครับ โอ้ ดึงครับดึง ไปครับ ยังไง ไงลูก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี้เราจะมาทดสอบสะพานข้างหน้ากันนะครับ ไม่ต้องถามว่าขึ้นได้ไหมขึ้นได้แน่นอนครับ แต่ไปดูว่าจะขึ้นได้เร็วประมาณไหนนะครับ ตอนขึ้นมานี่นะครับเมื่อกี้ประมาณ40ได้เลยครับ แรงบิดสูงมาก เราก็มาดูด้านนี้กันนะครับว่าขึ้นไปจะใช้ความเร็วได้สูงสุดประมาณเท่าไหร่นะครับ จากเส้นนี้นะครับ ผมจะอยู่ที่เส้นเดิมนะครับที่เคยทดสอบ โอเค 1 2 3ไปครับ ถ่ายมือเดียว ไม่ไหวครับ บอกว่าสะพานแบบนี้สบายครับ ผมจะลองอยู่ที่กลางสะพานนะครับ ดูว่าจะขึ้นได้ ชิวหรือเปล่า กลางสะพานนะครับ สบายมากครับ เป็นแค่ครึ่งเดียวนะครับ แรงบิดนี่เหลือกินเลยครับ ตอนนี้ก็วิ่งมา 20 กิโลแล้วนะครับ แรงพุ่งยังดีอยู่นะครับตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะเกิน 20 โลสักเท่าไหร่นะครับ โอ้ยังพุ่งอยู่ครับพุ่งครับ50สบายสบายครับ มือถือผมก็เสียวร่วงเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ยึดอะไรไว้เลย ตอนนี้บิดสุดแล้วครับ เหลือประมาณ50 กว่านะครับประมาณ52แบตก็เริ่มต่ำลงแล้วครับ ตอนนี้ได้สูงสุดประมาณ52นะครับ ก็วิ่งมาตั้ง20 โลแล้วครับ ได้แค่นี้ก็ถือว่า โอเคแล้วครับ กับแบตตะกั่วนะครับ7 ลูก6 ลูกครับถือว่าเกินใช้งานแล้วครับ72 โวลต์ ถ้าใครอยากวิ่งไกลๆกันนี้ก็คงต้องเป็น ลิเธียมแล้วครับเพราะว่าจะมีขนาดเล็กกว่านะครับแบตตะกั่ว ตอนนี้6 ลูกก็ปิดฝาไม่ได้แล้วครับ แบตลิเธียมก็จะได้ความจุที่มากกว่านะครับแล้วก็เบากว่าด้วย ใครที่น้ำหนักตัวเยอะๆก็ ผมว่า ไปแบตลิเธียมดีกว่าครับ อันนี้ลูกประมาณเฉลี่ยลูกละ4 โล 6 4 6 4 24 หนักเอาเรื่องนะครับตั้ง20 กว่ากิโล ถ้าแบตลิเธียมก็ไม่ถึง10 กิโลครับ ตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะวิ่งได้อีกไม่เกินสัก10 กิโลนะครับ ก็ตีเฉลี่ยไปประมาณสัก25 กิโลแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ โวลต์เริ่มตกแล้วครับ เริ่มมีอาการหน่วงๆนะครับ ไม่ค่อยพุ่งตอนแรกแล้วก็ความเร็วปลายลดลงนะครับ ผมจะลองบิดให้ดูอีกทีนะครับ ว่าจะอยู่ที่ประมาณสัก50หรือเปล่านะครับ ตอนนี้21 กิโลเกือบ22 โลแล้วนะครับ ลองบิดสุดแล้วนะครับ สุดแล้ว ได้แค่นี้ครับ ได้อยู่ราวๆ50นะครับ ไม่มากกว่านี้แล้วครับ52ครับ ผ่อนเลยนะครับ ได้ประมาณ52ครับสุดแล้ว ก็น่าจะถึงเวลา กลับไปชาร์จดีกว่าครับ สำหรับการทดสอบในครั้งนี้นะครับก็ทำความเร็วได้สูงสุด 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถือว่าเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ทำระยะทางได้ประมาณ 20 กว่ากิโลนะครับเรียกว่าการอัปเกรดในครั้งนี้นะครับสร้างความตื่นเต้นได้พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วต้นความเร็วปลายนะครับที่สูงขึ้นเยอะเลยครับรวมทั้งโครงสร้างนะครับการเกาะถนนของช่วงล่างที่ไม่ค่อยจะเกาะนะครับก็สร้างความเสียวได้ดีเช่นกันนะครับส่วนใครที่กำลังคิดจะอัปเกรดนะครับต้องดูก่อนนะครับว่าที่บ้านมีใครใช้ด้วยหรือเปล่าเช่นแม่บ้านมีลูกใช้ด้วยนะครับถ้าอัพขึ้นมาแล้วนะครับผมต้องบอกว่าความแรงมันเยอะขึ้นนะครับไม่ว่าผมจะเปลี่ยนเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ มันก็ยังคงความแรงที่แรงมากๆอยู่นะครับแค่เผลอบิดคันเร่งนิดเดียวนะครับพร้อมที่จะพุ่งตลอดเวลานะครับเรียกว่าอันตรายนะครับแต่ถ้าใช้งานคนเดียวนะครับอยากจะอัพได้เลยครับรับรองสนุกแน่นอนในคราวหน้าผมจะเปลี่ยนเป็นแบตลิเธียมให้ดูกันนะครับว่าจะเร็วแรงขึ้นขนาดไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ